สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูนิวในวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะคะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ เรื่องความปลอดภัยในชีวิต เรามาต่อในบทที่ 2 นะคะ การบาดเจ็บและการปฐมพยาบาล ในวัยของนักเรียนนะคะ เป็นวัยที่มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะคะ มีความสนุกสนานกับการเล่นนะคะ จนอาจพลั้งพลาดทำให้เราเนี่ยได้รับบาดเจ็บหรือว่าเป็นแผลได้นะคะ เช่นการหกล้ม ตกจากชิงช้าหรือว่าวิ่งชนกันนะคะ การบาดเจ็บที่เกิดจากการเล่นเนี่ยมีหลายลักษณะนะคะ เช่น แผลถลอก แผลฟกช้ำ เลือดกำเดาไหลนะคะ ดังนั้นเราจึงควรเรียนรู้วิธีการปฐมพยาบาลนะคะการปฐมพยาบาล1เลยก็คือ แผลฟกช้ำโนห่อเลือดนะคะ แผลฟกช้ำโนห่อเลือดเนี่ยเป็นแผลที่มีเลือดออกใต้ผิวหนังนะคะ โดยไม่มีแผลเปิดแต่ผิวหนังบริเวณที่เป็นแผลเนี่ยจะบวมช้ำและเป็นสีม่วงนะคะ การปฐมพยาบาลนะคะ1เลยก็คือใช้ผ้าชุบน้ำเย็นหรือใช้ผ้าห่อน้ำแข็งนะคะ มาประคบบริเวณบาดแผลประมาณ 20 นาทีนะคะ เพื่อบรรเทาอาการปวดนะคะ 2. หลังจากเกิดอาการนะคะ 24 ชั่วโมงแล้วเนี่ยให้ใช้ผ้าชุบน้ำร้อนหรือว่าถุงน้ำร้อนมาประคบแล้วก็คลึงบริเวณที่ฟกช้ำห่อเลือดแล้วก็ศีรษะโน 2. บาดแผลถลอก บาดแผลถลอกเนี่ยเป็นแผลตื้นๆนะคะบริเวณผิวหนังและมีเลือดไหลซึมที่บริเวณบาดแผล ซึ่งบาดแผลเนี่ยอาจเกิดจากการพลัดตกหกล้ม วิธีการปฐมพยาบาลนะคะ 1. ล้างแผลด้วยน้ำสะอาดหรือว่าสบู่เพื่อล้างเศษฝุ่นและสิ่งสกปรกออกให้หมด 2. เช็ดรอบบาดแผลด้วยแอลกอฮอล์เพื่อฆ่าเชื้อโรค และ 3. ทายาใส่บาดแผลสด เช่น โพวิโดนไอโอดีนบนบาดแผล ต่อไปเป็นบาดแผลตัดนะคะ บาดแผลตัดเป็นบาดแผลที่ปากแคบและมีรอยลึกกว่าแผลถลอก เกิดจากการถูกของมีคม เช่น เศษแก้ว มีด ตัดผ่านผิวหนังเข้าไปทำให้มีเลือดออกมามากกว่าบาดแผลถลอกนะคะ วิธีการปฐมพยาบาล 1. ห้ามเลือดด้วยการใช้นิ้วมือหรือผ้าสะอาดกดทับลงบนบาดแผล จนกว่าเลือดจะหยุดไหล 2. ล้างบาดแผลด้วยน้ำสะอาดหรือสบู่เพื่อล้างสิ่งสกปรกออกให้หมด 3. เช็ดรอบบาดแผลด้วยแอลกอฮอล์แล้วทายาใส่แผลสด และ 4 สุดท้ายนะคะ ปิดบาดแผลด้วยผ้าพันแผลหรือปลาสเตอร์ยา เพื่อให้บาดแผลเนี่ยประสานติดกัน ต่อไปอย่างที่4นะคะเลือดกำเดาไหล เลือดกำเดาเนี่ยเป็นเลือดที่ไหลออกมาทางจมูกนะคะเกิดจากการกระแทกหรือกระดูกใบหน้าได้รับบาดเจ็บ วิธีการปฐมพยาบาล 1 เลยนั่งก้มหน้าเล็กน้อยเพื่อป้องกันการสำลักนะคะ 2. บีบจมูกเข้าหากัน แล้วหายใจทางปาก 3. วางถุงน้ำแข็งหรือผ้าเย็นๆบนสันจมูกและหน้าผากนะคะวางไว้สักครู่เพื่อให้เลือดเนี่ยหยุดไหล วันนี้นะคะเราเรียนจบหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ความปลอดภัยในชีวิตแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะให้แบบฝึกหัดไว้ในกลุ่ม LINE นะคะ นักเรียนอย่าลืมเข้าไปทำแบบฝึกหัดครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ